นับถอยหลัง สาม วันสุดท้ายก่อนซีซั่นสอง จะทำการอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม AFK Journey ในวันนี้นะครับผมได้รวบรวมข้อสงสัยที่เพื่อนๆตั้งคำถามกันมานะครับว่า เอ้ยพี่ในส่วนของตัวเกม AFK Journey ซีซั่นสองเนี่ยสร้าง ไอ ดี ใหม่วันนี้สามารถเล่นซีซั่นสอง ได้หรือเปล่า และคำถามอื่นๆอีกมากมายในวันนี้ครับผมจะมาตอบคำถามเหล่านี้พร้อมๆกัน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับว่าหลายๆคนในช่วงนี้นะครับมีคำถามมากมายเกี่ยวกับตัวเกม AFK Journey ในส่วนของซีซั่นสอง เยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบการอัปเดต ระบบการเริ่มต้นใหม่แล้วก็พวกผู้เล่นใหม่เนี่ยเราเริ่มต้นใหม่เนี่ยเราสามารถเริ่มซีซั่นสอง ได้หรือเปล่านะครับในส่วนนี้ครับทาง Official เนี่ยก็ได้มีการตอบคำถามเหล่านี้มาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาไขข้อสงสัยส่วนอื่นเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าแปลนย้ายการตีบวกหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ในส่วนของซีซั่นสองเนี่ยจะมีอะไรอัปเดตกันมาบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำถามที่หลายๆคนสอบถามไปทาง Official นะครับแล้วก็ทาง Official เนี่ยก็ได้ประกาศคำตอบมาให้แล้วนะครับมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่เราหลายๆคนสอบถามกันเข้าไปบ้างคำถามแรกนะครับผมนั่นคือในส่วนของการเริ่มซีซั่นสองเนี่ยถ้าเราสมัคร ไอ ดี ใหม่หรือว่าเริ่มเซิร์ฟเวอร์ใหม่ในช่วงนี้เราสามารถเข้าร่วมซีซั่นสองได้หรือเปล่านะครับหลักๆแล้วนะครับคำตอบที่ได้มาคือว่าในส่วนของการเข้าร่วมซีซั่นสองเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีในส่วนของ Level Resonance นะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ซึ่งไอ Level สองร้อยสี่สิบ เนี่ยมันจะเป็น level ที่เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราจบในส่วนของซีซั่นหนึ่งนะครับเพราะว่าในส่วนของเงื่อนไขการที่คุณจะสามารถเปิดซีซั่นสองได้ หนึ่ง เลยครับ Level Resonance คุณจะต้อง สองร้อยสี่สิบ แล้วก็คุณจะต้องจบในส่วนของ Stage AFK หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก่อนเนาะและที่สำคัญครับอันนี้เป็นสำคัญมากๆเลยก็คือว่าเซิร์ฟเวอร์คุณจะต้องเปิดมาแล้วมากกว่า สี่สิบ วันนั่นเอง เอาง่ายๆครับสำหรับใครที่จะเริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้ครับคุณจะยังไม่สามารถเข้าร่วมซีซั่นสองได้ คุณจะต้องรอระยะเวลาของเซิร์ฟเวอร์ แต่ถ้าในกรณีที่คุณไปสร้างในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่มีการอัปเดตก็คือแบบสร้างใหม่ในเซิร์ฟเวอร์เก่าก่อนหน้านี้อาจจะเข้าได้นะครับ อันนี้คือในมุมมองผมนะ อาจจะเข้าได้ แต่ถ้าสร้างในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ในช่วงนี้ครับอาจจะต้องรออัปเดตตามระยะเวลาของตัวเซิร์ฟเวอร์กันไปเรื่อยๆนะครับผมก็มันจะได้สอดคล้องกันส่วนใครที่เล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เก่าแล้วนะครับก็เก็บเลเวลไม่ทันนะครับจบแต่อันนั้นไม่ได้นะครับคุณก็สามารถตามเก็บย้อนหลังได้ อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นทั้งผู้เล่นเก่าและก็ผู้เล่นใหม่นะครับผมอย่างต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำถามที่สองกันหน่อยละกันครับคำถามนี้นะครับคือในส่วนของฮีโร่จะยังมีทักษะประจำฤดูกาลในซีซั่นสองอยู่หรือไม่นะครับในส่วนของฮีโร่ครับจะไม่มีทักษะในส่วนของประจำฤดูกาลในครั้งนี้ แต่เราจะมีในส่วนของอุปกรณ์ใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าฤดูกาลก่อนนะครับเอามาให้เรานะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับก็เป็นในส่วนของระบบฟังก์ชันของ Magic นะครับที่ตัวเกมได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม ซึ่งในส่วนนี้อาจจะต้องเล่นซีซั่นสองสักพักก่อนนะ ถึงจะทำการปลดล็อกในส่วนของระบบนี้นั่นเองนะครับผม อย่างต่อมาครับในส่วนของระดับฤดูกาลของฉันเนี่ยจะถูกรีเซ็ตเป็นศูนย์หรือไม่นะฮะ เอาง่ายที่เราพูดถึงนะครับนั่นคือในส่วนของระบบ Resonance นะครับ ก็คือว่าถ้าเราเริ่มต้นใหม่เนี่ยหลายๆคนอาจจะทราบกันดีว่าเอ้ยมันจะมีการรีเซ็ตนะเว้ย แต่ในส่วนนี้ครับมันจะไม่ใช่ว่าคุณดันไปจนถึง สองร้อยสี่สิบ แล้วจะรีเซ็ตให้มาเป็น หนึ่ง ใหม่ไม่ใช่นะครับ แต่เป็นการนับต่อจาก สองร้อยสี่สิบ เป็นในส่วนของเลเวลที่ สี่ร้อย นะครับและในส่วนของอุปกรณ์เนี่ย ถ้าใครทำตันในส่วนของ สองร้อยสี่สิบ เนี่ย จะถูกคิดให้เป็นของซีซั่นหนึ่ง แต่ก็จะเป็นพื้นฐานของการอัพในส่วนของซีซั่นสอง เช่นเดียวกันนะฮะ ก็คือก็ทุกอย่างเนี่ยก็จะถูกรีเซ็ตก็จริงครับ แต่ก็จะมีการนับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ เอ เอฟ เค State ครับ ก็หลังจากที่จบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าสู่ในส่วนของอนันต์แล้วนะครับ จะถูกรีเซ็ตให้มาเริ่มหนึ่งใหม่ และในส่วนของการเริ่มหนึ่งครับ ของรางวัลก็จะมีการอัปเดตมาใหม่หมดเลย หอคอยก็เช่นเดียวกันครับ หอคอยแต่ละเผ่าเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ชั้นนะครับ หลังจากจบที่ เก้าสิบ ครับ คุณก็กลับมาไต่ใหม่ แล้วก็ทิ้งระยะห่างกันไม่เกิน สิบ ชั้นโดยประมาณนั่นเอง โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำถามที่หลายๆคน request กับผมมาหน่อยละกันครับว่าเอ้ยพี่ในส่วนของซีซั่นสองเนี่ยสายฟรีอย่างเราจะไปรอดหรือเปล่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของรางวัลแจกฟรีในส่วนของซีซั่นสองเนี่ยถ้าจะให้รวบรวมโดยประมาณนะ อันนี้คือรวบรวมไม่ว่าจะเป็นการเดินเนื้อเรื่องทำกิจกรรมภารกิจต่างๆ แล้วก็ อีเวนต์ต่างๆที่ตัวเกมมีการอัปเดตเข้ามาครับ คุณจะได้เพชรต่ำๆนะครับ สามถึงสี่หมื่น เพชรแน่ๆครับ และนอกจากนี้ครับ ในส่วนของตั๋ว GACHA สำหรับใครที่เป็นแบบสายสุ่มนะครับ มีมากกว่า สี่ถึงห้าร้อย ใบโดยประมาณนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ มันมีที่ตัวเกมคำนวณมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถไปดูในส่วนนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ว่าตัวเกมก็จะมีการอัปเดตในส่วนนี้มาให้นะครับ นอกจากตั๋วในส่วนของตู้ถาวรแล้วนะครับ ก็จะมีตั๋วจากตู้มหากาพย์ แล้วก็ตั๋วบางส่วนจากการที่เราได้รับในส่วนของตู้ Pick Up นั่นเอง อันนี้คือในกรณีที่เราเป็นสายฟรีนะครับเพื่อนๆ ทุกคนก็ทราบนะครับว่าผมเริ่มต้นมาด้วยการเป็นสายฟรีเช่นเดียวกันเนาะ ผมก็ได้ทำการคำนวณแล้วว่าของรางวัลที่เราจะได้รับภายในตัวเกมเนี่ยสายฟรียังไงก็ไปรอดแน่นอนนะครับ และนอกจากนี้สำหรับใครที่แบบอ่ะพอมีงบประมาณหน่อยนะครับ เป็นสายเติมนะครับสำหรับสายเติมเนี่ยของรางวัลที่คุณจะได้รับนะครับ มันจะเพิ่มมากกว่าสายฟรีพอสมควรเลยนะครับ ในส่วนนี้ครับถ้าใครพอมีงบก็แนะนำว่าเติมไว้ก็ดีนะค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆ แล้วก็เหมาะสำหรับการเล่นในส่วนของระยะยาวนั่นเอง คำถามต่อมานะครับผมในส่วนของใบรีนะครับอันนี้เป็นคำถามที่หลายคน request ผมมาเยอะมากๆครับในส่วนของใบรีอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมเลือกเลื่อนไปก่อนปุ๊บในตัวเกมนะครับมันจะมีในส่วนของใบสลับระดับ S Season นะครับคือใบเนี้ยครับเราจะใช้เพื่อสลับในส่วนของตัวละครระหว่างซีซั่นนะครับซึ่งหลายๆคนถามเรื่องของจำนวนการใช้งานนะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าจำนวนการใช้งานได้มากน้อยขนาดไหน แต่เท่าที่ดูนะครับเหมือนว่า หนึ่ง ตัวจะใช้สลับกันได้ หนึ่ง ครั้งนะครับโดยประมาณนะเพราะว่ามันมีจำนวนการใช้ และก็จำนวนตั๋วที่ตัวเกมแจกให้หลายใบนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นสำหรับซีซั่นนะครับเพราะว่ามันบอกว่าในส่วนนี้ครับจะเป็นในส่วนของซีซั่นในส่วนของคลื่นแห่งอุบายเท่านั้นนะครับก็คือสามารถใช้ได้แค่ซีซั่นนี้อาจจะสลับได้แค่ในส่วนของซีซั่นนี้เท่านั้นนะครับสำหรับตั๋วในส่วนนี้นั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ครับก็ยังมีในส่วนของคำถามเกี่ยวกับลำดับการสุ่มตัวละครนะครับสำหรับตัวละครที่จะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่ทั้งสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครดันลิงหรือว่าในส่วนของตัวละครนิโคล่านะครับว่าเอ้ยพี่ทั้งสองตัวละครเนี้ยมันเก่งคุ้มค่ากับการสุ่มหรือเปล่านะครับซึ่งในส่วนนี้ครับมันแล้วแต่ความเห็นแล้วก็แต่ละบุคคลในการมองนะครับว่าเอ้ยเนี่ยตัวละครเหล่านี้คุ้มค่าหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่ค่อยคุ้มนะความสามารถมันอาจจะไม่ได้สุดขนาดนั้นบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยนี่มันเก่งมากนะเอาไว้เล่น พี วี พี ได้เอาไว้เล่น พี วี อี ได้บางด่านแต่ในส่วนนี้ครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวละครตัวอะไรมาเสริมทีมมากกว่านะครับอันนี้ผมก็จะไม่ได้แบบว่าเจาะลึกว่าตัวนี้มันดีหรือว่าไม่ดีนะครับแต่เพื่อนเนี่ยสามารถไปดูในส่วนของคลิปรีวิวของผมได้นะครับเพราะว่าในส่วนของคลิปรีวิวเนี่ยผมได้ทำการอธิบาย จากมุมมองที่ผมได้ทำการลองใช้งานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวละครเผ่าในส่วนของเกิร์ลบอนเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมอวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าปั้นจริงๆถ้าสุ่มจริงๆครับคุณก็สามารถพัฒนาตัวละครเหล่านั้นให้เก่งได้มากยิ่งขึ้นและก็สามารถจบ stage ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหล่าคำถามที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาได้ผมได้ทำการรวบรวมกันมาไว้นะครับส่วนใครที่มีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมนะครับหรือว่าคำถามนอกเหนือจากนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาทำการตอบคำถามใน part ต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไปด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ